แปลงอย่างนี้ก็นี่
โอ้วันนี้กะ
ครับจ้างติดมุงลวดอ่ะ
เปิดไปขึ้นชั้นไหมได้มันถูก
อ๋อขึ้นทำไมมันผูกแล้ว
มาติดบานเก็ตให้เปิด
ติดมุงลวดให้เปิดนะ
บานเก็ตดีกว่าติดตำรวจ
มุงลวดอย่างมาหางเลือหางลึงยุงเข้าเหมือนกัน
โอ้ก็ตั้มเตือ
เพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นเอาตำบลใส่ก่อนอยู่
อ๋อตำบลใส่ก่อนก็ก่อยวาง
ใส่ก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตำบล
เอานี่จ้างมาเต็มกาเต็มศีลแล้วนะเจอกันเนี่ยนี่ดีโอ้ย
แล้วกันเอาออกกันกันเออ
เสียงละ
เอาใส่ไหมใส่ไหม มือสั่นดอยๆตัน
โอ้ยนอ
นั่นออกมาเหมือนแรง
เอาได้แล้ว
เออได้ละ
ว่าไปมาอยู่ห้องบนพี่
เออไม่ใช่
ไหน
เปิดแบงเหลีย
จางมาเตอะอยู่นอกนี่
อ๋อ
เจ้าของบ้านผมไปยี่หู้
กะใส่มุงลวดนี่
โอ้โหห้าหกร้อยเนาะของอีกมันยาก
มันใส่ยาก
กะกะวิสากะเออพี่นัน
ช้าที่ผม
แม่นครับมันใส่ยากอันนี้อันนี้สลาเก้าครับ
เนาะมือสั่นดอย
ไปโรงพยาบาลกำ
ๆ